ถามนะคะ หาแฟนฝรั่งได้ที่ไหน ข้อมูลขึ้นมาเพียบเลยนะคะ อ่านไปเลยจ้า เยอะไปหมดเลยเนี่ย ต่อไปนะคะ เดทฝรั่งครั้งแรก เดทแรกฝรั่งดีกว่าเดทแรกฝรั่ง มีเซ็กไหม นี่คือข้อมูลนะคะ คุณต้องขยันอ่านนะคะ แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ เพื่อไปคิดไงว่าคุณจะทำอะไรแบบไหนยังไงนะคะ ที่คุณโอเคนะคะ ฝรั่งบอกจะมาหาส่งตั๋วเครื่องบิน ให้ดูข้างบนเห็นไหมคะ คุณควรระมัดระวังเป็นพิเศษเห็นไหม ตั๋วเครื่องบินปลอม หาไปเรื่อยๆนะคะ มีคำขอเงินอีก มีค่าธรรมเนียมต่างๆ นานาเนี่ย ระวังเถอะ อ่านให้หมดเลยนะคะต่อไป คุยฝรั่งไม่เคยเจอตัวจริง ฝรั่งเรียกฉันภรรยา นี่เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมาก romance scam เป็นยังไงล่ะ อ่านค่ะอ่านอ่านเยอะๆนะคะ มีทั้งสิ่งที่ควรระวังและคิดให้ดี มีทั้งคำแนะนำนะคะ นี่คือสิ่งที่หาคำตอบได้บนโทรศัพท์มือถือที่คุณมีนะคะ คุณต้องหา AI ที่คุณมีให้เจอด้วยนะ ใช้แบบฟรีนะคะคำถามต่อไป แฟนฝรั่งประเทศไหนดีที่สุดอยู่ที่ความเชื่อความชอบความนิยมไลฟ์สไตล์อ่านอ่านอ่านนะ บทสรุปคือไม่มีประเทศไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ <laughs> ถามว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มีแฟนฝรั่งได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้แน่นอน ที่จะมีแฟนฝรั่งแม้จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ หรือพูดได้ไม่คล่องนักอีปัจจัยที่ทำให้เป็นไปได้ 1 2 3 4 5 อ่านไป และสิ่งที่ท้าทายอ่านไปค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับให้ด้วยนะคะคำถามต่อไป ฝรั่งเป็นทหารอยู่สนามรบแชทได้เหรอคะคำตอบคือ ทหารที่ประจำการอยู่ในสนามรบหรือพื้นที่ปฏิบัติการสามารถแชทได้ค่ะ แต่จะมีข้อจำกัดและความไม่แน่นอนสูงมาก แล้วเขาก็จะมีข้อมูลให้เราได้เข้าใจและรู้เพิ่มเติมคุณก็อ่านไปสิ อ่าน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 ไปนะ ฝรั่งรวยหาที่ไหนคะบอกว่าฝรั่งรวยเนี่ยนะ ให้หาที่แอปพลิเคชัน แล้วเขาก็แนะนำมานะคะ ในแอปที่โอ๊ตเห็นในคำตอบนี้นะคะโอ๊ตเคยไปหาข้อมูลแล้วเป็น scam นะคะลักซี่เนี่ยเขาบอกว่าแอปนี้มีชื่อเสียงในการคัดกรองสมาชิกเข้มงวด ผู้ใช้อาจต้องแสดงหลักฐานรายได้นะคะ แล้วก็ Millionaire Match Elite Single ให้คุณดูที่ตัวน้อยๆ ด้านล่างนะคะ บอกว่า Gemini can make mistakes so double check it หมายถึงว่าเจ้า Gemini AI ตัวเนี้ยก็ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดได้เหมือนกัน ให้เช็คแล้วเช็คอีก double check นะคะ อย่าเชื่อ 100%ที่โอ๊ตพูดถึง AI มาแนะนำวันนี้เนี่ย เป็นข้อมูลที่ใช้ช่วยตอบคำถามให้กับคนที่สงสัยเบื้องต้นนะคะ ไม่ใช่ให้เชื่อ 100%นะคะ ข้อมูลหลายข้อมูลเป็นข้อมูลที่ดี ข้อมูลหลายข้อมูลก็เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ไม่เชื่อถือก็ดีพิจารณากันนะคะ ใครมีคำถาม อยากถามโอ๊ตอยากคุยวิดีโอคอลส่วนตัวเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้นะคะ คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะคะ ใครไม่วิดีโอคอลไม่ต้องเข้านะคะโอ๊ตไม่ต้อนรับคนที่ไม่วิดีโอคอลไม่แสดงตัวตนนะคะ ขอบคุณที่ฟังและดูวิดีโอ ขอให้โชคดีมีสติเยอะๆ บ๊ายบายจ้า